น่าจะกำลังมากัน พอพี่ต๊อดมาแล้ว
จำไม่ได้หรอกครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ให้ใครดูเลยตอนเปลี่ยน
ใส่มงกุฎด้วยไอ้ดิ
เพย์บอยคาที่ครับอันนี้
พี่จุกพี่จุกครับ
พี่ดากอนครับ
โอ้ยพี่จุกเป็นเออโอเค
เมื่อกี้เขาก็บอกว่าเขาชื่ออะไรนะ
สภาครับ
สภา
สภา
ไตเติ้ล
ชื่อชื่ออะไรนะ
ไตเติ้ลพอหมอบอกจะปรับสามหมื่น
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าผมไม่เคยกดเลยนะผมไม่เคยกดจริงๆนะทำไมมันชอบไปโดน
อย่าฟอร์มเยอะอย่าฟอร์มเยอะขอร้อง
ไม่เคยไม่เคย
อย่าฟอร์มเยอะอย่าฟอร์มเยอะอย่าฟอร์ม
ไม่ฟอร์มเยอะ
พี่เสียสามพันดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนชื่ออะไรครับ
เดย์เดย์
ครับ
ลุงกด M ค้าง
อะไรนะครับ
แล้วมันมีรูปรูปเหมือนหวีกับกับไอ้
ยูกิเหรอครับ
ไก่อะลุงกดได้ไหมตรงนั้นมันกดได้ไหม
ค่ะ
ผมอยากรู้ว่าทรง
มาจากประเทศอะไรครับ
มันจะเป็นอีกทรงนึงได้ไหม
จากส้มๆค่ะ
ลุงหน้าแก่พูดตรงๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันมันมีบางทรงที่แบบว่ากดอันนั้นแล้วมันจะมัดเหมือนมัดจุกอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทรงนี้หรือเปล่า
โอ้โหรถแมว
หวีกับกรรไกรนะ
ชื่อภูวดลครับ
มันได้แค่บางทรงอย่าง
ทัศนัย
เนี่ยผมผมไม่มั่นใจว่าทำได้ไหม
ยากจังค่ะ
ชื่อทัศนัยภูวดลครับ
ลุงลุง
ทัศนัยภูวดล
ใช่ครับ
โอ้ยชื่อไทยบ้านจังเลยค่ะ น้องหนูเปลี่ยนชื่อก็ได้ค่ะหนูชื่อใส ใสเสมอ
แน่ใจนะ
ชื่ออันนี้ดีกว่าครับ หนูชื่อนี่ดีกว่าสมอนดีกว่าสมอน
หนูโอ้ยเขาเรียกหนูสมศรีน่ะ
สมอนนอนน้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
พี่ตอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตอนถอดรองเท้าหน่อยครับพี่เปาถอดรองเท้าหน่อยครับ พี่เปา
อันนี้ใครนี่เดี๋ยวเชื่อไหมอันนี้ใครนี่เชื่อไหมอันนี้ใครนี่ อันนี้ใครนี่เชื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราครบไหมครับวันนี้
ได้แล้ว
โอเคสวยไอ้จุกเหรอ
มีพิกิตอ่ะมาน่าจะ มาช้า
แน่ว่าอันนี้ใครนี่
ไปไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเขากำลังกลับจากที่ทำงานเขาลาไว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วอ่ะทั้งวันแล้วพี่
ได้คุยกับเขาไปยังอ่ะครับ
พี่เปาเก็บรถให้หน่อย
เขามายืนรอยังไม่คุยครับพี่
เออต้องคุยต้องเอาเวลาเขาหน่อยนะเมื่อวานนี้คุยกับเขาแม่งมาขอแบบ
สีไหนสีไหน
น่าจะประมาณเกือบสามทุ่มสี่ทุ่มมัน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 ดึกไปเว้ยเวลาแบบอย่างนั้นมันมันว่ามันดึกไป
พี่ลองคุยกับเขาดู
สีสีไหนสีไหน สีฟ้าเหรอ
นั่นแหละเดี๋ยว
ใช่ใช่
เอ้ยในเรื่องหัวกระต่ายเอ้ยไปเรียกมันมาดิไปพี่ปามันต้องเดินไปหลอกให้มันนั่นมา เดินมา โหลในวอลมายังแจ็คเรียกแจ็คมายังอ่ะแจ็คอะ จุกอะ
นี่ครับพี่จุก
สวัสดีครับแจ็คอะครับ
สวัสดีครับแจ็คอยู่ข้างหลังมาไม่รู้ไปไหนละ
นะ
อันนี้ใครนี่เชื่อผมว่า
ไม่เห็นอะ
อันนี้ใครนี่
มีเบอร์ไหมครับงั้นเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยเฉลยครับเดี๋ยวค่อยเฉลยเดี๋ยวให้ให้เขาสงสัยกันว่าใคร
หัวเราะแบบไอ้เนี่ย
ต้องคุยสภาก่อนนะพี่ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ ให้มันยังติดคิวอยู่เลย
แล้วเรื่องสินเดิมพันนะครับพี่
หนึ่งหนึ่ง M ไหม M หนึ่ง M เดียวมั้งครับ เพราะว่าเขาเขาอยู่มานานตั้งแต่ประเทศเปิดอะแก๊งเนี้ยแบบ
ไม่ไม่
ตั้งแต่
ไม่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 
ใช่
อ๋อว่าไงจะซับไอ้สินเดิมพันเท่าไหร่
M เดียวพอครับพี่
เออ M เดียวโอเค
เขาอยู่ตั้งแต่ประเทศเปิดแล้วเขาอยากเล่นไอ้ไก่ เอ็ม ดี ตั้งแต่สร้างแก๊งมาแต่เขาไม่เคยเล่นเลย
โอเคสามครึ่ง M
ไปก่อน
โอเคสามครึ่ง M หนึ่งนะโอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรื่อง
สวัสดีครับ
ไม่ได้หมู
สวัสดีน้องสวัสดีครับ
M
สวัสดีเลย
รออะไรอ่ะ
เห็นเฮียแจ็คไหมอะเห็นเฮียแจ็คไหม
เห็นครับเห็นครับเห็นครับ
อยู่พี่
ไหนครับ
นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับหมู
นี่ครับยังรออ่ะเมื่อนี้
ใช่ไหมครับ
พี่พี่มีใครมีรถให้ยืมไปเปลี่ยนชุดบ้างแป๊บนึง
นู่นน่ะซีวิกเฮียแจ็คไหมครับ
อ่าได้ได้ได้
ซีวิกพี่เปา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อไหมครับลูกนี้หล่อไหมครับ
รอครับรอรอ
สนใจมาร่วมวงการด้วยไหมครับผมผมหาคน donate อีกใบหนึ่งด้วยครับพอดีใบละห้าแสนเลย
ผมมีติดตัวอยู่อันหนึ่งครับ ซื้อมาแล้วครับซื้อมาไว้แล้ว
ผมโดนไปสามใบครับผมกดผิดสองรอบ
มีโดนเยอะยังอะครับเฮีย
กดผิดครับ
เรียบเรียบเรียบร้อยแล้วครับสามครึ่ง M M
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับผมผมหล่อไหมครับ
สรุปสามทุ่มหรือสามครึ่งเนี่ยเฮีย
นี่ใครอะแจ็คเหรอ
ไม่ใช่ครับผมชื่อนี่ครับผมชื่อไตเติ้ลครับไตเติ้ล
นี่เหรอ ไตเติ้ลไหนครับ
ไม่ใช่
น้องไตเติ้ล
ไอตอนนึงนะครับนึงนะครับนึงนะครับ
นี่นี่นี่ไตเติ้ลอยู่นี่ครับ
น้องไตเติ้ลครับผม
นี่ไตเติ้ลอยู่นี่ครับไตเติ้ล
โอ้ยมึงเคลมชื่อกูเหรอ
ไตเติ้ลครับไตเติ้ล
ไตเติ้ลกับติวเตอร์หรือเปล่า
จริงผมจะไม่แจ็คไม่ได้เลยผมเดินเข้ามาผมคิดว่าใคร
เขาไปเล่นแอร์ดอป แล้วเขาโดนเขาไปกดจี
โอ้จำได้ที่จำได้ที่เก่งมากเลยครับหน้าคนละโยชน์เลยครับผมจำได้ที่เทพเลยครับผม
ไม่ใช่จุกูครับ
ตอนแรกผมแบบเข้ามาเสียงพี่มาแต่ผมหาพี่ไม่เจอพี่
เออผมก็
ผมก็งงว่าอ้าวพี่แจ็คอยู่ไหนวะเสียงเสียงพี่มาแล้วแต่ผมหาพี่ไม่เจอแล้วตอนนั้นงงอยู่
ชื่อไตเติ้ลครับผมชื่อไตเติ้ล
โอ้จะเป็นคนชื่อทำไมเนี่ย
ขอเคมได้ไหมขอเคมได้ไหม
ปรับสามหมื่น
เอากูตามอ่ะมึงเอางี้เอางี้กูตั้งชื่อใหม่มึงชื่อน้องนโมน้องนโมดีกว่า
ไตเติ้ล
น้องนโม
น้องไตเติ้ลอยู่ไหนวะ
เนี่ยผมชื่อน้องไตเติ้ล
ผมผมไตเติ้ล
น้องไตเติ้ลครับ
ไตเติ้ลครับนี่น้ำโม
ไม่ต้องไปวันนี้ไม่ต้องไปไหนนะ
ไอ้จุงบอยผมเข้าเส้นนะผมเลยต้องเข้าเส้น
ไตไตนี่ไตเติ้ลเหรอ
ได้ครับ
ครับผม
มันชื่อนโมมันชื่อนโมพี่มันชื่อน้องนโม
ไตเติ้ลไตเติ้ล
เหรอ
ครับน้องนโม
ไม่ชื่อนโม
พี่พี่ขอถามหน่อยดีว่าตอนนี้ของทุกคนพร้อมหมดแล้วเนาะก็เอามาออกมาแล้วใช่ไหม
น้องนโม
เอามาแล้วครับ
เอามาเล่นนะเออจะได้ไม่ต้องมันยืนแจกนั่งแจกเหมือนเด็กน้อยอะ
ไอ้นะก็นโมสามจบไงเอ้ยนโมไตเติ้ลนโม
ไตเติ้ลกับนโม
ใช่
ผมชื่อนโมนะผมชื่อนโมนะผมชื่อนโมนะผมชื่อนโม
นโมนโมนโม
ใครยังไม่ได้ซื้อ
ไม่ใช่ผมชื่ออะไร
ฮัลโหลครับในวอใครยังไม่ไปซื้อเพน
คือมึงชื่อไตเติ้ล
ร้อยขวดนะ
ไอ้แจ็คชื่อนโม
เขาอุ้มได้ที่เมื่อไหร่ครับที่นี่อุ้มได้เมื่อไหร่
อุ้มได้น่าจะมัน
โอ้โหเดือนนี้ไม่เออเดือนนี้มันก็
มัน
ใช่ครับใกล้ใกล้มากแล้วน่าจะเราเราจะมีไฟตรง
มันไม่ค่อยหนุกอะไฟตรงไม่ค่อยหนุกก็เลย
โอ้เข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจ
แบบอยากลั่นคนอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
แบบให้พี่แบบพี่เปาไม่ต้องนอนอะไรเงี้ยครับได้ไหมอยู่กับผมสักตีสาม
โอ้แจ็ค
อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดี
มึงยังไม่อยู่เลย
อะไรผมอยู่นะผมอยู่นะทุกวันนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่อยู่นะแจ็คไม่อยู่นะแจ็คแจ็คไปสามครึ่งวับนะอันนี้ออกเองออกนิดนิดนะ
ทำไมเด้งหนึ่งเข้าสองเนี่ยทำไมมีคนร้อนสอง
อะไรไอ้แจ็คสามทุ่มครึ่งไปเลยเองนะวันนี้สามทุ่มครึ่งเผื่อๆมันก็ไม่อยู่เอาไหม
คนร้อนเมื่อกี้คนร้อนอีก
เอ้ยแต่เล่นลี่สามทุ่มครึ่งพอดีนี่หว่ามันจะไปปะวะ
ไม่ไป
ไปอยู่
ครับอ่
ครับ
าอยู่อยู่อยู่เดี๋ยวสี่อ่ะสี่วาง สี่ไป
เขามีคนมาขอเราต่อคิวอีกเนี่ย
เยอะเลยเยอะเลย
บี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 อยากเล่นกับเราเนี่ย
เจอกันวันนี้ก็
พี่เบาพี่
เรียบ
ไม่เอาพี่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 
ติดตามแล้วครับแล้วก็ลง story ว่า thank you all ครับเยบเยบ
ไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับพี่
แต่แต่ผมแต่ผมชอบเสียงนี้แต่ผมชอบเสียงนี้
อะไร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 
แต่ผมชอบเสียงนี้เขาเสียงกิฟซับอ่ะ
แจ็คนะ
ไม่ใช่เขาบอกแจ็คอย่างเงี้ย
แจ็คแจ็คกี้ก้าวฮับฮับอ่ะนะ
ใช่ครับใช่ใช่
พี่โคตรโคตรเหมือนอะพี่เป็นต้นฉบับปะเนี่ย
แจ็คกี้ก้าวงามงาม
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าตาแจ็คหรือไอ
ตาแจ็คครับตาแจ็ค
ตาแจ็ค
น้อง
โคตรเหมือนนะเหมือนจริงนะ
พูดว่าไงนะตอนพูดว่าไงนะน้อง
อันนี้ เอฟ ซี
ตาแจ็ค
เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูว่าใช่เลยเนี่ย
อันนี้ เอฟ ซี เลย
อันนี้ใช่เลย
ดูก็ดูครับดู
ใช่ดูดูดิดูดิดูดิก็สตรีมเมอร์ที่ดูที่สุดพี่ดูที่สุดคือแจ็คอะในทวิตอะเมื่อก่อนอะปีนี้ก็เยอะที่สุดเหมือนกัน
ต้องซื้อเพน
ต้องต้องไปฝากกดฝากกด follow follow เขาด้วยนะ
ก็ดูแบบบางทีในทวิตมันมันไม่มีมันไม่ตอนนั้นไม่
ใช่
เล่นอยู่แฟมมั้งแล้วผมก็แบบก่อนจะ stream มันหาอะไรดูนั่งดูใช่
เดี๋ยวเขาไปเขาย้ายที่แล้วนะตอน
เดี๋ยว
เด่นไปดังในค่ายดำแล้ว
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เขาไปเด่นดังในค่าย
เอามาให้ลงในกลุ่มแล้วครับ
ใช่เขาเขาแบบไปไหลยาวแล้ว
เดี๋ยวนี้มีแต่คนไปไอ้หมึกก็ไป
ใช่
มีแต่คนไป
อันนี้อันนี้ถามได้ไหมครับ work work ไหมครับแบบดีไหม
มันมันเหมือนแบบคนคนมันยังเยอะอ่ะมันดูได้ทุกแหล่ง
ถามผมแล้วครับพี่
ครับ
ก็ก็
happy เหมือนเดิมไหมดีกว่า
ก็
เอาเอาเอาง่ายๆแก๊งอื่นอ่ะมีมีเสียงหล่อๆแก๊งเอสมีเสียงหล่อเราก็มีนี่แหละรุ่นใหญ่รุ่นโตนะ
อันนี้ต้นฉบับเสียงหล่อของจริงนะเนี่ย
โอ้ไม่ไม่ใช่หรอกครับพี่
ต้นฉบับจริงนะ
ใช่ครับ
อันนี้ไอ้แจ็คก็จะแบบพวกเข้าเส้นครับเนี่ยไอ้แจ็ค
มึงก็ต้นฉบับความความไอ้เนี่ยความปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์มึงต้นฉบับความแบบพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เขาเผื่อไปกดจีหมอถามว่าชื่ออะไรบอกชื่อไตเติ้ล
เอ้าไอ้ขายเอ้ามึงขายไม่หยุดเลยเรื่องนี้
ไม่ใช่แล้วแล้วพอพอหมอบอก
ชอบจัดเลยนะช่วงนี้ชอบจัดเลยนะ
ปรับสามหมื่นเขาเขาเรียกหมอเลยบอกชื่อจุกู
เจอแก๊งนี่นี่เนี่ยมันมีแก๊งหนึ่งเนี่ยตอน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 สิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะผมเจออ่ะ ขายเกาะครับนวดแต่เติมกระชามาไอ้เหี้ยมึงขึ้นแก๊งมามึงขายเกาะ โอ้โหแต่ไม่อยากพูดนะแก๊งอะไร แม่งขายเกาะดิพี่ชายเอากี่ตัวครับมีกี่ตัวผมมีอยู่เจ็ดร้อยตัว
อ๋อขึ้นแก๊งแล้ว
เติมกระชาไปกี่บาทอะไม่ได้เติมครับรู้เลยไม่อยากถามไงมึงเอาเกาะมาจากไหนไม่ไม่รู้รู้เรื่องอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ
แก๊งขึ้นใหม่
ได้ยินครับ
เขารีบใช้ตังค์หรือเปล่าพี่
น่าจะโตโปครับพวกเนี้ย
อ๋อ
ร้อนเงินร้อนเงิน
ต้องขายทั้งหมดที่สิบ
ตอนเช้าก็กินตอนเช้าก็กินพี่ตั้มมาสิบ เอ็ม สิบสี่ เอ็ม คนในแก๊งไอ้ตั้มเนี่ยรอเล้าผมเต็มมาสามคน
เออเราต้องคุยกับสภาไหมครับที่จะได้ดำเนิน story ให้
ได้ได้ครับได้ได้ครับ
ขอเปิด story นะ
ได้ได้ครับ
แจ็คแจ็คมาคุยให้หน่อยครับ
เป็นทางด้านเปิด story ไหมพี่เหมือนเปิดเหมือนพวกประธานเป็นเหมือนพวกประธาน
ไอ้เหี้ย
เอาเลยครับพี่เอาเลยครับพี่เห็นกระชับมิตรพี่คุยเลยครับเห็นกระชับมิตรกัน
ควาย แจ็คแจ็คคุยดีกว่าครับแจ็คคุยดีกว่า
เป็นทางด้านเปิดสตอรี่
ต้องให้ต้องให้เจ้าของเรื่องคุยเอากระชับมิตรผมไม่เป็นคนนัดใครนัด
แจ็คแจ็คคุยหน่อยนะแจ็คคุยหน่อยแบบว่าขออนุญาตเปิด story ครับขออนุญาต
ขออนุญาตเปิดผมไม่เคยไปขอใครเปิดเลยครับพี่ผมมีแต่แบบเรียกเขามาแล้วใส่เลยครับพี่
ขอสไตล์นี้ได้ไหมขอสไตล์นี้ไหมขอขออนุญาต
แล้วขอกระชับมิตรได้พี่ได้ได้อ่านี่ไหนครับแก๊งไหนครับพี่แก๊งไหนครับ
ใช่หรอ
แก๊งแก๊งสีสีดีครับสีสีเอ้ยไปปั่นดิไปปั่นดิปั่นดิปั่น
น้องไตเติ้ลมานี่น้องไตเติ้ล
อะไรนะโมไปดินะโมไปดิ
มามากับน้องนโมเหรอน้องไตเติ้ลน้องนโมเหรอ
แบบขาด
นี่
เลยเหรอ
อีก
ตอนไงหนูไม่คือหนูเลยเหรอ
เมื่อวาน
อีกนานไหมครับอีกนานไหมครับฮัลโหลครับ
ครับผม
เล่นเล่นเล่นเลยไหมครับ
เล่นเลยผมติดคิวอะไรพี่
ติดคิวเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้คือขอกระชับมิตรเหรอครับ
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ครับผมกี่ไฟนะครับ
ห้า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 พี่ห้าไฟ
เอาห้าหรือสามครับ
เอาห้าครับพี่ห้าเพราะว่าวันนั้นอ่าเห็นตอตติบอกว่าเขาบอกว่าน้อยเกินสาม
ขอแป๊บหนึ่งนะเก็บรถพารถแป๊บหนึ่งนะครับ
ห้าหรือสี่ก็ได้พี่พี่ลองคุยกับอ่าไอเฮียตอสก็ได้พี่
เอาของมาให้กูก่อนดิที่เก็บไปเรเบล
เอาเป็นอันนี้ได้ไหมครับ ตีแบบกระชากมิตรได้ไหมครับ
ได้พี่บัฟได้เลยได้อยู่แล้วพี่
ได้ได้ไหนแล้วไงมันตีกันไม่มีหรอกกระชกกระชับอะตบหรอ
ได้ได้พี่
ใช่พอดีว่าพี่เปาขอมาครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
เขาอยากเขาอยากบัฟสุดอะพี่เปา
ได้พี่ได้ได้ได้ครับได้พี่ได้ไม่มีปัญหา
ใช่ไหมครับ
ผมโดนพี่เปาด่าผมไม่เคืองนะผมบอก
อะไรครับ
น้องไตเติ้ลยืนยันนะว่าพี่เปาเขาเป็นคนขอมาครับเรื่องนี้
พี่พี่ไม่ได้ขอมา
พี่เปาขอหนักๆครับเขาอยากฟิลขาดใน story นะครับ
เขาแบบอยากเมาส์สั่นอะไรครับผม
เขาอยากจนด่าแบบตัวสั่นแล้วเมีย
ผมกลัวว่าผมผมกลัวว่าจะด่าไม่ทันนะดิผมตายหมดก่อนหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ใช่หรอกครับไม่ใช่หรอกผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับผมมาแบบแนวแบบเรียบร้อยครับถ้าคือถ้าบัฟสุดนี้น่าจะเป็นตัวนโมครับนโมนโมจะ
ไม่ใช่ครับผมนี่รู้จัก
ได้ได้พี่ผมแบบผมให้ระบายได้แล้วพี่มาระบาย
เลยว่าน้องไตเติ้ลขอแล้ว
ได้เลยพี่
ขอขอขอคนบัฟจี้พี่เปาหน่อยครับพี่เปา
เสียไม่ได้ขาดน้องไตเติ้ลขาดน้องนโมได้แต่ขาดพี่เปาไม่ได้
พี่เปาไม่ได้ครับเพราะพี่เปาตัวบัฟตัวสั่นครับ
ใช่
นี่มึงอยู่แก๊งเดียวกูไม่ได้มึงมาขอให้เขาบัฟจี้กูเนี่ยไอ้จุกปัญญาอ่อน
พี่ไม่อยากมันเหรออ้าวพี่อยากมันไหมพี่อยากมันไหม
กูไม่ได้อยากมันมีโดนด่าทำไมล่ะเออ
เอางี้ถือว่าผมขอแล้วกันครับเต้นขอครับนโมขอด้วย
กูให้มาคุย story มึงมาคุยอะไรให้เขาบัฟกู
ขอด้วย
ขออะไรครับขอเบอร์
จะบอกว่า
อ่า
พี่ด่าพวกเพื่อนเพื่อนพี่ๆหนูเลยแต่พี่อย่าด่าหนูก็พอ
โอเค
มันไม่เอากูนี่หว่าน้องกู
ล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะครับเอาไปไปคุยเลยก็ได้ครับเดี๋ยวพี่เปาเขาขอคุยด้วยที่สภาครับพี่เปาขอคุยด้วยที่สภาจะได้
ไม่งั้นเดี๋ยว
ได้ครับ
ใช่เดี๋ยวคุยพี่เปาเลยครับ
คุย จะได้จบ
ได้
ใช่ครับเดี๋ยวพี่เปาเขาไปรอนู้นนะครับ
โหแจ็คมึงแสบ
คือคือเอาง่ายๆพี่เปาไม่อยาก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 คุยนานครับใช่จริงๆอ่ะ
คือเขาบอกว่าผู้ใหญ่ย้ายผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มารอเหรอเขาบอกเงี้ยครับ
เราครับเฮีย
ครับ
เขามาให้กำลัง
พี่บีจะเอาจะคุยกับพี่เปาเหรอครับแจ้งพี่บี
มาละโอเคครับพี่
สวัสดีค่ะพี่
ครับผมได้ครับ
ครับ
อย่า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 เฮ้ย
พี่หัวหมีสวัสดีครับ อยากรู้จักจังเลยค่ะพี่หัวหมีชื่ออะไรหรอ พี่ตอนให้มาคุยด้วยค่ะ พี่เอางี้นะ พี่ พี่เอางี้นะ คือพี่ตอนจะให้หยิน เอ็ม หนึ่งเดี๋ยวเราแบ่งกันถ้าพี่คุยกับหยิน โอเคไหมพี่ พี่ตอนบอกว่าพี่เคยคุยกับหยินด้วยอ่ะ พี่ชื่ออะไรหยินไม่เคยคุยกับใครเลยนะ อุ๊ย ขอได้ไหมแฟชั่นตรงไหล่ขวาพี่
อุ้ยคุณผู้ชมเขาขอครับของใครครับเนี่ย
ขอได้ไหมคะ
ให้เอาไหมให้ให้เอาไหมครับ
ไม่รู้คุณวิ่งหนีหยินทำไมเปลี่ยนทรงผมเหรอ
อืมเขายินใส่ผมได้ไงอ่ะ เขาได้ยินใส่ผมได้ไงไม่ได้เขาได้ยินใส่ผมด้วยเหรอ
คุณวิ่งหนีหยินทำไมอ่ะ
ไม่ใช่นะผมไม่ได้อันนี้ใช่เหรอไม่มีนะ
ฮัลโหล
อุ้ยว่าแล้ว
เอ้าพี่ พี่ฮัลโหล
ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับว่าไง
เอ้าพี่ต๊อบบอกว่าให้มาคุยกับผู้ชายเอ่อที่ใส่แฟชั่นตรงไหล่ขวา บอกว่าเขาเคยคุยกับหยินด้วย เป็นหนุ่มหน้าสามเอ็ดพี่ต๊อดบอกอย่างเงี้ย
เคยคุยด้วยเหรอครับ
หึ
เคยคุยด้วยเหรอ
เราก็เราก็พูดคุยกันปกติไม่ใช่หรอ แต่ก่อน เอ้ย พูดคุยกันบ่อย
ไอติมครับไอติมไอติมขอไอติมนะครับขอไอติมนะครับ
บอกแล้วค่ะว่าไม่มีหาร้านไอติมไม่เจอเนี่ย ไม่มีคนขายเลยเนี่ย ไม่แล้วคืออะไรอ่ะพี่ต๊อดบอกหน้าสามเอ็ดคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
แม่คุณ
อ๋อไม่มีอะไร
ถอดหน้ากากหน่อยดิ
ไปดีกว่า
พี่เปาสวัสดีค่ะ
ไปดีกว่า
อ๋อ
คนแรกก็เนี่ยที่กูจำ
ตอนเท้าหน่อยได้ไหมพี่
เอ้ยผมจำผมจำเฮียได้
พี่คนที่เปลี่ยนทรงผมชื่ออะไรนะที่พี่
โอเคพี่หายละหายละหายละพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พี่ใส่หนวดเลยเหรอ
ไปซื้อไอ้นี่ให้
เหมือนลุงเดย์เลยเว้ย
มีอยู่แล้วหนวดอ่ะ
อ้าวมัน
แต่อันนี้เท่นะหล่ออ่ะแบบ
เออเท่จริง
หัวโน
เรียกอะไรวะ
เท่เท่พี่เท่มาก
เขาไฟกันไปอีกรอบยังอะครับ
พี่โคตรเท่เลยครับพี่เท่
เขาไฟกันไปอีกรอบ
เลขอะไรเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
หนึ่งแปดห้าเก้าครับหนึ่งแปด
นาน
พี่หล่อ